น้ำยาเร่งรากนะครับก็คือน้ำยาชนิดหนึ่งนะครับที่ช่วยในการแตกรากให้กับพืชช่วยให้กิ่งที่เราตอนหรือว่ากิ่งที่เราทำการชำมีการแตกรากและออกรากได้ดีครับวิธีทำนะครับเทเครื่องดื่มชูกำลังลงในแก้วนะครับใส่กะปิก่อนนะครับใส่ลงไปสองช้อนใส่ผงชูรสจำนวนหนึ่งช้อนนะครับคนให้กะปิละลายนะครับจากนั้นนะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับสำหรับวิธีใช้นะครับน้ำยาเร่งรากกับการตอนกิ่งนะครับเราก็จะนำน้ำยาเร่งรากที่เราทำนะครับมาทาบริเวณด้านบนนะครับถ้าเราไม่ใช้น้ำยาเร่งรากในการออกรากของเขาก็จะประมาณ สี่สิบห้า วันแต่ถ้าเรามีน้ำยาเร่งรากเราก็ย่นระยะเวลาในการออกรากก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับรากเขาก็จะออกการทำน้ำยาเร่งรากจากกะปิเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับผมจ่าสิบเอกขุนแผน สีลาโคตรครับในวันนี้จะมาสาธิตวิธีการทำน้ำยาเร่งรากจากกะปิครับน้ำยาตัวนี้นะครับจะช่วยให้กิ่งที่เราตอนหรือว่ากิ่งที่เราทำการชำมีการแตกรากและออกรากได้ดีครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับก็มีผงชูรสเครื่องดื่มบำรุงกำลังกะปิยี่ห้อไหนก็ได้ช้อนโต๊ะแก้วน้ำแล้วก็กรวยครับคุณสมบัติของสารตั้งต้นของเรานะครับอย่างผงชูรสนะครับก็มีสารที่ช่วยในการเจริญเติบโตนะครับเครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามิน บี ช่วยเร่งในการแตกรากนะครับแล้วก็ในกะปิก็เป็นมีไคโตซานครับเร่งในการแตกรากเหมือนกันครับ วิธีทำนะครับเราก็ทำการเทเครื่องดื่มชูกำลังลงในแก้วนะครับ จากนั้นนะครับใส่กะปิก่อนนะครับใส่ลงไปสองช้อน จากนั้นใส่ผงชูรสจำนวนหนึ่งช้อนนะครับ คนให้เข้ากันครับให้กะปิละลายนะครับ จากนั้นนะครับเราก็สามารถนำไปใช้งานได้เลยครับหรือถ้าเราใช้ยังไม่หมดนะครับเราก็สามารถกรอกใส่ขวดแล้วก็เก็บไว้ในที่ร่มได้ครับโดยการเทใส่ขวดนะครับทำการปิดฝานะครับเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าในไว้ในที่ร่มนะครับ สำหรับการนำไปใช้งานนะครับก็มีหลายรูปแบบว่าจะเป็นการตอนครับเราก็จะนำน้ำยาเร่งรากนะครับไปทาบริเวณที่เราทำการควั่นหลังจากควั่นเสร็จเราก็นำน้ำยาตัวนี้นะครับไปทาเพื่อเร่งให้รากออกเร็วหรือว่าจะเป็นการชำครับการชำเราก็นำน้ำยาเร่งรากนะครับใช้การแช่กิ่งพันธุ์นะครับแช่กิ่งพันธุ์หรือว่าเราจะแช่ขุยมะพร้าวที่เราจะนำไปทำการตอนครับแล้วก็สามารถนำน้ำยาตัวนี้เป็นส่วนผสมในการแช่ขุยมะพร้าวได้ครับสำหรับพืชที่เราจะนำไปใช้งานครับก็จะเป็นจำพวกมะนาวฝรั่งมะม่วงพวกที่สำหรับการชำก็เป็นกะเพราโหระพากิ่งชะอมอย่างนี้ครับได้หมดครับหรือเราจะนำไปใช้กับพืชที่สามารถทำการตอนหรือว่าชำกิ่งได้ครับ สำหรับการนำสารเร่งรากนะครับมาใช้งานครับเราก็จะนำมาทำการตอนครับใช้กับมะนาวนะครับแล้วก็ทำการคว้านกิ่งครับหลังจากที่เราทำการคว้านแล้วนะครับเราก็ทำการขูดเนื้อเยื่อนะครับสำหรับวิธีใช้นะครับน้ำยาเร่งรากกับการตอนกิ่งครับเราก็จะนำน้ำยาเร่งรากที่เราทำนะครับมาทาบริเวณด้านบนนะครับหลังจากที่เราทาเสร็จแล้วนะครับเราก็รอให้น้ำยาแห้งก่อนนะครับเราถึงจะนำตุ้มตอนนะครับมาห่อครับหลังจากที่น้ำยาเร่งรากแห้งแล้วนะครับเราก็นำตุ้มตอนนะครับมาห่อนะครับ สำหรับตัวอย่างนะครับที่เราเคยใช้น้ำยาเร่งรากนะครับกิ่งตอนต้นนี้นะครับเราทำการตอนมาแล้วหนึ่งเดือนนะครับสังเกตว่ารากเขาออกดีนะครับ ถ้ารากเขาออกมาในลักษณะนี้นะครับเราก็สามารถตัดออกแล้วก็นำไปชำได้เลยครับ สำหรับข้อแตกต่างนะครับระหว่างที่เราใช้น้ำยาเร่งรากกับที่ไม่ใช้ในการตอนนะครับถ้าเราไม่ใช้น้ำยาเร่งรากนะครับในการออกรากของเขาก็จะประมาณสี่สิบห้าวันแต่ถ้าเรามีน้ำยาเร่งรากใช้นะครับเราก็ย่นระยะเวลาในการออกรากนะครับก็จะเป็นประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วันนะครับรากเขาก็จะออกเนื่องจากในน้ำยาเร่งรากนะครับมีสารนะครับที่ช่วยกระตุ้นในการแตกรากก็สามารถทำให้พืชที่เราตอนหรือว่าชำนะครับออกรากได้ดีนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่รับชมรายการนี้อยู่นะครับการทำน้ำยาเร่งรากสูตรนี้นะครับเป็นวิธีการทำที่ง่ายวัสดุก็หาได้ตามท้องถิ่นหรือว่าตามห้องครัวสามารถนำมาทำได้อีกทั้งเป็นน้ำยานะครับที่ไม่มีสารเคมีไม่เป็นพิษต่อผู้ใช้เป็นน้ำยาที่ให้ประสิทธิภาพได้ดีช่วยให้รากพืชนะครับมีการแตกได้ดีนะครับขั้นตอนและวิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากสามารถทำครั้งเดียวก็สามารถเก็บไว้ใช้งานได้นานนะครับสำหรับการทำน้ำยาเร่งรากจากกะปิเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ